เอาล่ะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fantasy Fighter Channel และคุณอยู่กับผม F F ยังไงผมขอให้ทุกคนนั้นช่วยกดไลค์และกด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและติดตามช่องของผมกันด้วยนะครับ เอาล่ะงั้นเราเข้าไปรับชมเนื้อหาของคลิปนี้กันเลยครับ ล่ะสำหรับหัวข้อที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ก็คือเหล่าบรรดานักเรียนหรือสมาชิกหลักในปีหนึ่งห้อง A แห่งโรงเรียน U A นั่นเองครับ จากเรื่องการ์ตูน My Hero Academia นั่นเองละครับ จะมีใครกันบ้าง เราไปดูกันเลย เอาล่ะ เรามาเริ่มกันที่คนแรกกันเลยดีกว่าครับ ก็คือพระเอกของเรื่องนี้เองครับ ชื่อว่ามิโดริยะอิซุคุนั่นเองแหละครับ อัตลักษณ์ก็คือ One for All คือสำหรับตัวมิโดริยะเขาแล้วเนี่ยเขาเป็นเด็กที่ออกแนวเนิร์ดเนิร์ดหน่อยนะครับ และเป็นคนที่มีความฝันที่อยากจะเป็นฮีโร่มาตั้งแต่สมัยเด็กๆอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าโชคชะตานั้นช่างกลั่นแกล้งเขาเหลือเกิน ก็คือมิโดริยะนั้นเขาเกิดมาโดยที่ไม่มีอัตลักษณ์นั่นเองนะครับ จึงทำให้คนอื่นนั้นดูถูกเขาเสมอว่าอย่างแกไปเป็นฮีโร่ไม่ได้หรอก แต่ถึงจะเกิดมาโดยที่ไม่มีอัตลักษณ์ก็ตาม แต่มิโดริยะนั้นเขาก็ไม่เคยตัดใจจากความตั้งใจที่อยากจะไปเป็นฮีโร่ให้ได้เหมือนกับฮีโร่ที่เขาอยากจะเป็นเลยนะครับ แล้วโชคชะตาในวันหนึ่งก็ได้ทำให้เขานั้นได้มาพบกับ ฮีโร่ในดวงใจของเขานั่นเองล่ะครับ ซึ่งก็คือ All Might นั่นเองล่ะครับ ซึ่ง All Might นั้นได้เห็นถึงความพยายามและความกล้าหาญที่มิโดริยะนั้นพุ่งเข้าไปหาเพื่อนที่กำลังขอความช่วยเหลือนั้น เขาได้รู้ในทันทีว่าเด็กคนนี้แหละที่เหมาะที่จะเป็นฮีโร่มากกว่าใคร และเขานั้นก็ได้เลือกมิโดริยะให้กลายเป็นผู้สืบทอดพลังของเขานั่นเองล่ะครับ ซึ่งอัตลักษณ์ของมิโดริยะหรือว่า One for All นั้นเป็นสิ่งที่เขาได้รับสืบทอดมาและยังเป็นอัตลักษณ์ที่มีความลับอยู่อีกมากมายนะครับ แต่ว่าคือในเนื้อเรื่องหลักในตอนนี้คือปริศนาเหล่านั้นคือได้ถูกเปิดเผยออกมาเกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ และถ้าทุกๆคนนั้นอยากจะรู้ความลับของ One for All มากกว่านี้แล้วก็ผมจะทำคลิปแยกของ One for All ไว้ทีหนึ่งนะครับ แล้วถ้าจะให้พูดถึงความสามารถพื้นฐานของ One for All คือมาเป็นการเพิ่มพลังกายนั่นเองนะครับ ซึ่งก็คือความสามารถทางด้านร่างกายจะพุ่งถึงขีดสุดนั่นเองนะครับ ซึ่งทั้งความเร็วและพละกำลังนั้นจะเพิ่มขึ้นมากกว่าคนทั่วไปนั่นเองนะครับ แต่ว่าในช่วงแรกๆที่มิโดริยะนั้นเขาเพิ่งจะได้รับพลังมาเขานั้นยังไม่รู้ถึงวิธีการที่จะควบคุมพลังนี้ให้ได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับ ซึ่งในช่วงแรกๆที่มิโดริยะนั้นเขาใช้อัตลักษณ์นั้น มันจะทำให้ร่างกายของเขานั้นเกิด แบบว่าบาดเจ็บทางกายภาพนะครับ แบบแขนขาหรือแบบเกิดรอยแผลฟกช้ำตามตัวนะครับ แขนขาหักไม่มีเหลือนะครับ โอ้โห แต่ว่าหลังจากที่มิโดริยะนั้นเขาได้ผ่านการฝึกมาแล้วนะครับ ก็จึงทำให้เขานั้นได้ค้นพบวิธีที่จะควบคุมพลังนี้ให้ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ซึ่งก็คือการคงสภาพของ One for All ไปให้ทั่วถึงร่างกายนั่นเองแหละครับ ซึ่งถ้าเข้าสู่สภาพนี้แล้วก็มิโดริยะนั้นก็จะสามารถใช้พลังนี้ได้อย่างต่อเนื่องโดยที่ร่างกายนั้นไม่ต้องรับความเสียหายนั่นเองแหละครับ เอาล่ะเรามากันที่คนที่สองเลยดีกว่าครับ คนนี้เขามีชื่อว่าบาคุโกคัตสึกินั่นเองครับ มาพร้อมกับอัตลักษณ์ระเบิดนะครับ ไอ้หนุ่มเด็กหัวร้อนประจำห้อง A นั่นเองนะครับ ซึ่งก็คือไม่รู้ว่าจะมีใครหัวร้อนเท่ากับพี่แกคนนี้ได้อีกแล้วนั่นเองแหละครับ <laughs> ซึ่งถ้าดูจากภายนอกที่เหมือนกับนักเลงของเขาแล้วเนี่ยนะครับ เขาเหมาะที่จะไปเป็น villain มากกว่าฮีโร่อีกนะครับ แต่รู้ไหมครับว่าผลการเรียนของบาคุโกนี่เขาถือว่าเป็นอันดับสามของห้องเลยครับ คือว่าฉลาดเป็นอันดับสามของห้องนั่นเองครับ ติด top ห้าของห้องนะครับ ซึ่งก็คือดูจากผลการเรียนของเขาเนี่ยนะ ซึ่งเขาเป็นคนที่มีทักษะการตัดสินใจได้อย่างเฉียบขาดมากๆเลยนะครับ คือถ้าเทียบกับมิโดริยะเมื่อกี้นะครับ คือมิโดริยะนั้นเขาฉลาดเป็นรองบาคุโกนั่นเองครับ คือมิโดริยะก็ได้แค่ที่สี่นะครับ ซึ่งทางด้านบาคุโกนั้นเขาจะมีความพร้อมมากกว่าครับ แม้แต่จะเป็นทักษะในการต่อสู้ การใช้ไหวพริบหรือแม้แต่การใช้หัวคิดนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าดูผิวเผินแล้วทักษะการต่อสู้ของเขาในแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ จะเป็นการแบบสู้ไปลวกๆไป หรือว่ามันเป็นเทคนิคที่รุนแรงมากเกินไปนะครับ ว่าในการต่อสู้ในแต่ละครั้งนั้นบาคุโกนั้นเขาได้คำนวณเอาไว้ในหัวของเขาแล้วนะครับว่าการต่อสู้ประเภทนี้หรือว่าการใช้เทคนิคแบบนี้ จะทำให้ศัตรูนั้นได้รับ damage อย่างรุนแรงมากที่สุด และทำให้ผู้คนรอบข้างหรือสถานที่โดยบริเวณรอบๆนะครับ เกิดความเสียหายน้อยมากที่สุดและปลอดภัยมากที่สุดนั่นเองแหละครับ ซึ่งอัตลักษณ์ของบาคุโกนั้นก็เหมาะที่จะใช้ในการต่อสู้มากเลยนะครับ เพราะว่าอัตลักษณ์ของเขานั้นคือการเปลี่ยนเหงื่อให้กลายเป็นระเบิดนั่นเองครับ แม้แต่จะเป็นการโจมตีระยะใกล้หรือระยะไกลนั้น เขาก็สามารถพลิกแพลงสถานการณ์หรือว่าใช้อัตลักษณ์ของเขาที่มีเพียงแค่อย่างเดียวให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้นั่นเองล่ะครับ และเขาก็เป็นเด็กหนุ่มอีกหนึ่งคนนะครับ ที่มีความฝันที่อยากจะไปเป็นฮีโร่อันดับหนึ่งให้ได้เหมือนกับออลไมท์นั่นเองล่ะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะก้าวเดินตามออลไมท์นะครับ ซึ่งก็คือเขาตั้งใจที่อยากจะแซงหน้าหรือว่าเป็นฮีโร่ที่แข็งแกร่งกว่าออลไมท์นั่นเองล่ะครับ คนต่อมานะครับ เธอคนนี้นั้นเป็นนางเอกของเรื่องนั่นเองล่ะครับ เธอมีชื่อว่าอูรารากะโอชาโกะนะครับ กับอัตลักษณ์ Zero Gravity นั่นเองล่ะครับ เธอนั้นเป็นเด็กผู้หญิงที่มีนิสัยร่าเริงอยู่ตลอดเวลา และเธอนั้นยังเป็นคนที่คอยให้กำลังใจเพื่อนๆอยู่ตลอดเวลาด้วยนั่นเองล่ะครับ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้อุรารากะนั้นเธอต้องมาเป็นฮีโร่นั้นก็เพราะว่าเธอนั้นต้องการที่จะช่วยพ่อแม่หรือว่าครอบครัวของเธอนั่นเองนะครับ ซึ่งคือฐานะทางการเงินของครอบครัวเธอนั้นมันค่อนข้างที่จะแย่นะครับ ซึ่งถ้ามองด้วยมุมมองของคนทั่วไปเนี่ยนะครับ การกระทำของเธอนั้นมันค่อนข้างที่จะดูเห็นแก่ตัวใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าเธอนั้นต้องการที่จะเป็นฮีโร่ด้วยความตั้งใจของเธอจริงๆนะครับ ด้วยบุคลิกนิสัยที่เธอนั้นเป็นห่วงคนและชอบให้กำลังใจคนนะครับ เธอนั้นเลยมีบุคลิกหรือว่าสภาพที่จะเป็นฮีโร่ได้อย่างไม่ต้องสงสัยนั่นเองล่ะครับ เรามาดูถึงอัตลักษณ์ของเธอที่ชื่อว่า Zero Gravity ดีกว่านะครับ อัตลักษณ์ของเธอนั้นจะเป็นการที่เธอนั้นใช้ปุ่มเนื้อทั้งหมด ห้า นิ้วหรือว่า สิบ นิ้วของเธอนั้นไปแตะสิ่งของหรือว่าคนคนนั้นจะสามารถเปลี่ยนให้สิ่งเหล่านั้นนั้นกลายเป็นของที่ไร้น้ำหนักได้นั่นเองล่ะครับ และเมื่อเธอต้องการให้ของเหล่านั้นกลับมามีน้ำหนักเท่าเดิมนะครับ เธอก็แค่เอามือทั้ง ห้า นิ้วนั้น หรือ สิบ นิ้วมาประกบเข้าหากันนะครับ และจะทำให้สิ่งของเหล่านั้นกลับมามีน้ำหนักเท่าเดิมของของมันนั่นเองล่ะครับ แต่ว่าอัตลักษณ์ของเธอนั้นมันก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเธอนั้นใช้อัตลักษณ์นานเกินไปนั้น มันจะทำให้เธอนั้นเกิดอาการคลื่นไส้หรือว่าอาเจียนนั่นเองล่ะครับ คนต่อมานะครับก็คืออินดะเทนยะกับอัตลักษณ์เอนจินนั่นเองล่ะครับ คือสำหรับเด็กหนุ่มที่ใส่แว่นอย่างอีดะเขานะครับ เขาจะเป็นเด็กหนุ่มที่ค่อนข้างมีนิสัยที่จะเข้มงวดแล้วก็เป็นพวกที่ทำตามกฎระเบียบซะส่วนใหญ่นะครับ แถมเขานั้นยังเป็นหัวหน้าห้องประจำห้อง เอ อีกด้วยนะครับ ซึ่งอีดานั้นเขาได้รับอิทธิพลมาจากครอบครัวนั่นเองนะครับ ซึ่งก็คือครอบครัวของเขานั้นทำธุรกิจหรือว่าทำอาชีพเกี่ยวกับฮีโร่กันทั้งบ้านเลยนะครับ และนั่นก็เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่อยากจะทำให้อีดานั้นเขาตั้งใจที่อยากจะไปเป็นฮีโร่เพื่อชี้นำแล้วก็มอบเส้นทางแห่งแสงสว่างให้แก่ผู้คนนั่นเองล่ะครับ ซึ่งอัตลักษณ์ของเขานั้นจะมีลักษณะเหมือนท่อไอเสียที่งอกออกมาจากขาทั้งสองข้างของเขานะครับ ซึ่งจะสามารถเพิ่มทั้งพลังความเร็วและพลังในการเตะของเขาให้เพิ่มขึ้นได้นั่นเองแหละครับ ซึ่งเหมาะสำหรับในการเคลื่อนที่แล้วก็การใช้ต่อสู้ในระยะประชิดมากเลยล่ะครับ คนต่อมานะครับก็คือโทโดโรกิโชโตะนะครับ อัตลักษณ์ก็คือครึ่งเย็นครึ่งร้อนนั่นเองล่ะครับ ซึ่งก็คือโทโดโรกินั้นเขามีพ่อเป็นโปรฮีโร่นะครับที่ชื่อว่าเอนเดเวอร์นะครับ และเขานั้นก็ได้รับสืบทอดพลังมาถึงสองรูปแบบเลยนะครับ ซึ่งฝั่งขวานั้นจะเป็นสิ่งที่ได้รับมาจากแม่ และฝั่งซ้ายจะเป็นสิ่งที่ได้รับมาจากพ่อนั่นเองล่ะครับ ซึ่งสาเหตุที่โทโดโรกินั้นเขามาเป็นฮีโร่ก็เพราะว่าอยากจะประชดพ่อตัวเองเท่านั้นแหละครับ ก็คือว่าถึงไม่มีพลังของพ่อนั้นเขาก็สามารถใช้พลังของแม่ ไต่เต้าขึ้นไปเป็นฮีโร่ที่สุดยอดได้นั่นเองแหละครับ แล้วที่โทโดโรกินั้นเขาเข้ามาเรียนที่ U A ได้นั่นก็เพราะว่าเขาเป็นนักเรียนทุนนะครับ ต้องผ่านการสอบรับรองก่อนถึงจะเข้ามาเรียนได้นะครับ หน้าตาดียังไม่พอแถมยังเก่งและยังหัวดีอีกด้วยนะครับ แล้วถ้าพูดถึงอัตลักษณ์ของโทโดโรกิแล้วทุกคนก็น่าจะรู้ดีกันแล้วนะครับ ว่าฝั่งขวานั้นเป็นการปล่อยไอเย็นน้ำแข็งออกมา ส่วนฝั่งซ้ายนั้นเป็นการปล่อยไอร้อนพลังไฟเปลวเพลิงออกมา ซึ่งสามารถใช้ต่อสู้ได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ตามแล้วแต่ที่โทโดโรกินั้นเขาต้องการที่จะใช้นั่นเองล่ะครับ คนต่อมานะครับ เธอมีชื่อว่ายาโอโรสึโมโมะกับอัตลักษณ์สร้างสรรค์นั่นเองล่ะครับ โมโมะนั้นเธอเป็นเด็กที่เรียนเก่งอันดับหนึ่งของห้อง A เลยนะครับ แถมเธอนั้นยังเป็นรองหัวหน้าห้อง A อีกด้วยนะครับ แต่ว่าเธอนั้นกลับมีปัญหาในการตัดสินใจในสถานการณ์ที่คับขันได้ลำบากนั่นเองล่ะครับ ซึ่งในการต่อสู้ก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่เธอนั้นก็สามารถแก้ไขนิสัยนี้ได้ ในตอนที่เธอนั้นได้จับคู่ต่อสู้กับโทโดโรกิ เพราะว่าโทโดโรกินั้นเชื่อมั่นว่ายาโอโรสึนั้นจะสามารถแก้สถานการณ์แล้วก็วางแผนรับมือในการต่อสู้ในแต่ละครั้งได้ เธอนั้นเริ่มใจเย็นแล้วก็คิดให้รอบคอบก่อนที่จะลงมือปฏิบัตินะครับ ส่วนอัตลักษณ์ของเธอก็คือการสร้างสรรค์นะครับ ซึ่งเธอนั้นสามารถสร้างอุปกรณ์หรือว่าอาวุธออกมาจากร่างกายของเธอได้นั่นเองครับ แต่ว่าเงื่อนไขก็คือยาโอโรสึนั้นจะต้องรู้ถึงส่วนประกอบแล้วก็ ส่วนผสมของวัสดุนั้นๆนะครับ ถึงจะสร้างออกมาได้นั่นเองล่ะครับ คนต่อมาครับ เธอคนนี้มีชื่อว่าอาซุยทัตสึยุนะครับ กับอัตลักษณ์กบนั่นเองล่ะครับ เป็นเด็กผู้หญิงที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับกบนะครับ แถมนิสัยของเธอนั้นยังดูเป็นมิตรกับคนอื่นมากๆอีกด้วยล่ะครับ ส่วนอัตลักษณ์ของเธอก็คือกบนะครับ ซึ่งกบนั้นมีความสามารถหรือทำอะไรได้ อาซุยนั้นก็ใช้ความสามารถนั้นได้ทุกอย่างเลยล่ะครับ คนต่อมาครับ เขามีชื่อว่าอาโอยามะยูงะนะครับ กับอัตลักษณ์นาเวลเลเซอร์นั่นเองล่ะครับ ซึ่งรูปร่างหน้าตาของอาโอยามะเขานั้นจะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับเจ้าชายนั่นเองครับ และยังมีนิสัยที่ค่อนข้าง หลงตัวเองค่อนข้างอักเสบเข้าขั้นระยะสุดท้ายด้วยนั่นเองล่ะครับ ส่วนอัตลักษณ์ของอาโอยามะนั้นจะเป็นการยิงเลเซอร์ออกจากสะดือนะครับ ซึ่งจะทำให้เขานั้นสามารถโจมตีจากระยะไกลหรือว่าใช้ในการเคลื่อนที่ก็ได้ครับ แต่จะมีข้อเสียที่ถ้าใช้มากเกินไปจะท้องเสียนั่นเองล่ะครับ คนต่อมาครับ คนนี้เขามีชื่อว่าคิริชิมะเอจิโร่นะครับ อัตลักษณ์ก็คือแข็งกล้านั่นเองล่ะครับ คิริชิมะนั้นเขาเป็นคนที่มีนิสัยที่เป็นลูกผู้ชายและจริงจังกับทุกๆเรื่องนะครับ แถมเขานั้นยังสนิทกับบาคุโกมากที่สุดแล้วนั่นเองครับ เข้าขั้นเป็นเพื่อนซี้กันเลยนั่นเองล่ะครับ ส่วนอัตลักษณ์ของเขาก็คือการแข็งตัวนะครับ ซึ่งเขาสามารถเปลี่ยนผิวหนังของตัวเองให้มี การแข็งตัวที่มีความแข็งแกร่งสามารถป้องกันการโจมตีทุกรูปแบบครับ แถมยังสามารถใช้โจมตีในระยะประชิดได้ผลที่รุนแรงที่สุดด้วยนั่นเองล่ะครับ คนต่อมานะครับ เขามีชื่อว่าคามินาริเดงกิกับอัตลักษณ์ชาร์จไฟฟ้านั่นเองล่ะครับ ซึ่งคามินารินั้นเขามีนิสัยที่ค่อนข้างจะเป็นมิตรกับทุกคนนะครับ และเข้าหาคนง่ายด้วยอีกต่างหากครับ ก็คือเป็นคนชิลๆสบายๆนั่นเองล่ะครับ ส่วนเรื่องความสามารถของอัตลักษณ์ของเขานะครับ ซึ่งก็คือเขาจะมีความสามารถการเก็บประจุไฟฟ้าเอาไว้ที่หัวสมองเขานั่นเองครับ และเขาสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาได้ทั่วทั้งร่างกายเลยครับ หรือถ้าเปรียบเทียบง่ายๆคือเหมือนท่าไม้ตายของพิคาชูที่สามารถปล่อยไฟฟ้าแสนโวลต์ออกมาได้นั่นเองล่ะครับ แต่อัตลักษณ์ของเขานั้นมันก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าคามินารีนั้นเขาปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาจนมากจนเกินไปนะครับ เขาก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งเขาจะทำหน้าตาดูเอ๋อๆไปสักระยะหนึ่งนั่นเองล่ะครับ จนกว่าเขานั้นจะสามารถเก็บพลังงานไฟฟ้าเอาไว้ที่หัวเขาให้ได้นั่นเองล่ะครับ คนต่อมานะครับ เขามีชื่อว่าโอจิโร่มาชิราโอะนะครับ อัตลักษณ์ก็คือหางนั่นเองล่ะครับ ซึ่งโอจิโร่นั้นเขาเป็นเด็กหนุ่มที่ชอบเรื่องศิลปะการต่อสู้เอามากๆเลยนะครับ แถมเขานั้นยังเป็นคนที่พูดจาสบายๆชิลๆแบบ เป็นกันเองหรือว่าเอาแบบไม่เครียดมากจนเกินไปนะครับ ส่วนอัตลักษณ์ของเขาที่เป็นหางนั้น เขาก็สามารถใช้ในการต่อสู้ อย่างเช่นเป็นแขนขาข้างที่สามของเขาได้อย่างชำนาญเลยครับ แต่ว่าเขาอาจจะลำบากตอนนอนหรือตอนนั่งเป็นเรื่องธรรมดาของเขานะครับ เขาชินแล้วนะครับ คนต่อมานะครับ เธอมีชื่อว่าอาชิโดะมินะนั่นเองนะครับ อัตลักษณ์ของเธอก็คือกรดนั่นเองล่ะครับ เธอนั้นเป็นเด็กผู้หญิงที่มีสีผิวเป็นสีชมพูทั้งตัวเลยนะครับ เธอนั้นมีนิสัยที่ร่าเริงอยู่ตลอดเวลา และเป็นเด็กผู้หญิงที่รักในการเต้นดีบอยอีกด้วยนั่นเองล่ะครับ ส่วนอัตลักษณ์ของเธอนั้น เธอสามารถปล่อยหรือว่ายิงกรดออกมาจากร่างกายของเธอได้นั่นเองนะครับ ซึ่งจะโจมตีระยะใกล้นั้นได้ผลที่ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าผมก็แอบเสียวๆอัตลักษณ์ของเธอมากเลยนะครับ เพราะมันเป็นกรดนั่นเองแหละครับ คนต่อมานะครับ เขามีชื่อว่ามิเนตะมิโนรุ กับอัตลักษณ์บอลเหนียวหนึบหนับนั่นเองแหละครับ ซึ่งมิเนตะนั้นเขาเป็นคนที่ไม่ควรจะมาเป็นฮีโร่ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ดูตั้งแต่รูปร่างหน้าตาที่ตัวเล็กเกินไปสำหรับเขานะครับ แถมนิสัยของเขาเนี่ยก็แบบว่าโอ้โหมันสุดจะทนจริงๆเลยนะครับ ซึ่งนิสัยส่วนตัวของมิเนตะเขาเนี่ยครับ เขาจะเป็นพวกหื่นกามลามก แบบว่าขอแค่เป็นผู้หญิงมึงอะไรก็ได้อะขอแค่กูสดชื่นคนเดียวก็พอแบบอยากเสพที่มันเกี่ยวกับผู้หญิงเฉยๆครับ เอาตามนี้เลยนะครับ ซึ่งอัตลักษณ์ของเขานั้นเขาจะสามารถดึงลูกบอลออกมาจากหัวของเขาได้นะครับ ซึ่งเอามาใช้ขว้างเฉยๆนะครับ แต่ว่าสิ่งที่โดนเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเหนียวติดหนึบหนับไม่ออกเลยนะ ยกเว้นแต่มิเนตะจะมาดึงออกให้เองนะครับ คนต่อมานะครับ เขามีชื่อว่าโชจิเมโซ อัตลักษณ์ของเขาก็คืออวัยวะจำลองนั่นเองแหละครับ คือโชจินั้นเขาจะเป็นเด็กผู้ชายที่มีรูปร่างค่อนข้างที่จะสูงใหญ่นะครับ สูงยิ่งกว่าผู้ใหญ่บางคนอีกนะครับ แถมเขานั้นยังเป็นคนที่พูดน้อยเอามากๆนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่พูดอะไรเลยนะครับ คือถ้าโชจิเขาจะพูดแล้วเขาจะเน้นเนื้อหาที่สำคัญเท่านั้นนะครับ เขาถึงจะยอมพูดนะครับ ซึ่งความสามารถของเขาก็คือการสร้างอวัยวะจำลองขึ้นมานะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขานั้นจะสร้างหูปาก ไม่ก็ตา เอาไว้สำหรับตรวจจับหรือว่าค้นหานั่นเองแหละครับ แถมเขานั้นยังสามารถสร้างปีกขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ เพื่อเอาไว้ใช้ในการบินนั่นเองแหละครับ คนต่อมานะครับ เขามีชื่อว่าโคดะโคจินะครับ อัตลักษณ์ก็คือสื่อสารกับสัตว์นะครับ คือสำหรับโคดานั้นเขาจะมีรูปร่างภายนอกที่แปลกหูแปลกตากว่าเพื่อนๆคนอื่นเขานะครับ แต่ว่าโคดานั้นเขาเป็นเด็กหนุ่มที่มีนิสัยขี้อายมากครับ ซึ่งก็คือแบบพูดน้อยเอามากๆ แบบว่าจะพูดทีนึงนี่ก็แบบจะสื่อสารด้วยท่าทางเอาซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ และส่วนความสามารถของอัตลักษณ์ของเขานั้นก็คือการพูดคุยหรือว่าสื่อสารกับสัตว์นั่นเองครับ ซึ่งเขาสามารถคุยกับสัตว์ได้ทุกชนิดเลยนะครับ ซึ่งถ้าเขานั้นพูดคุยกับสัตว์ไว้แล้วรอบนึงว่า เวลาฉันเรียกดังๆน่ะ ขอให้มาช่วยกันด้วยนะ เวลาที่โคดะนั้นตะโกนออกไปแล้ว สัตว์พวกนั้นก็จะรีบเข้ามาหาเขาทันทีครับ และทำการช่วยเหลือเขานะครับในทุกๆเรื่อง คนต่อมานะครับ เธอมีชื่อว่าจิโร่เคียวกะนะครับ อัตลักษณ์ของเธอก็คือ Earphone Jack นั่นเองแหละครับ เธอนั้นเป็นเด็กผู้หญิงที่มีนิสัยที่เหมือนกับเด็กผู้หญิงธรรมดาครับ แต่ว่าเธอนั้นมีงานอดิเรกก็คือการเล่นดนตรี การร้องเพลง แล้วก็ชอบดนตรีร็อกเป็นที่สุดนั่นเองล่ะครับ ซึ่งอัตลักษณ์ของเธอที่ชื่อว่า Earphone Jack นั้นก็สามารถใช้ได้เหมือนกับที่เสียบแจ็คทั่วๆไปนะครับ ซึ่งสามารถเสียบตรงจุดไหนก็ได้นะครับ เสียบทะลุกำแพงก็จะสามารถฟังเสียงที่อยู่อีกฟากหนึ่งได้นะครับ หรือว่าใช้ในการโจมตีจากภายในหรือส่งเครื่องเสียงทำลายจากภายในนั่นเองล่ะครับ คนต่อมานะครับ เขามีชื่อว่าโทโคยามิฟูมิคาเงะนะครับ อัตลักษณ์ Dark Shadow นั่นเองล่ะครับ โทโคยามินั้นเขาจะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับอีกานะครับ แถมเขานั้นยังมีบุคลิกนิสัยที่เป็นคนสุขุมเยือกเย็นด้วยครับ ซึ่งในการต่อสู้นั้นในแต่ละครั้ง เขานั้นจะตัดสินใจได้อย่างเยือกเย็น แล้วก็ปฏิบัติได้อย่างชำนาญ แล้วก็คล่องแคล่วว่องไวมากครับ แต่ในความสุขุมเยือกเย็นของเขานั้น ก็มีมุมที่เป็นโอตาคุเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็คือเขาเป็นผู้ที่หลงใหลในเรื่องความมืดหรือว่าสิ่งที่เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับเกี่ยวกับความมืดอย่างเงี้ยแหละครับ ส่วน Dark Shadow หรือว่าอัตลักษณ์ของเขานั้นก็เปรียบเสมือนกับร่างแยกเงาของเขานั่นเองครับ ซึ่ง Dark Shadow นั้นจะสามารถใช้ในการโจมตีได้ดีที่สุดมากเลยครับ ถ้าอยู่ในที่มืดนั้นจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเอามากๆเลยครับ แต่ว่าถ้าอยู่ในที่ที่มีแสงมากๆแล้วก็ Dark Shadow ก็จะอ่อนแอด้วยนั่นเองล่ะครับ คนต่อมานะครับ เธอมีชื่อว่าฮางาคุเระโทรุนะครับ อัตลักษณ์ของเธอก็คือล่องหนนั่นเองแหละครับ ซึ่งฮางาคุเระนั้นเธอจะมีนิสัยที่เหมือนกับเด็กผู้หญิงปกติทั่วไปครับ แต่ติดตรงที่เธอนั้นจะเป็นคนขี้อายเอามากๆนั่นเองแหละครับ ซึ่งอัตลักษณ์ของเธอนั้นก็ช่วย support ในเรื่องความขี้อายของเธอเอามากๆเลยครับ ก็คือการล่องหนของเธอนั้นจะทำให้เธอนั้นสามารถล่องหนได้ทั้งตัวเลยนั่นเองแหละครับ ซึ่งความสามารถอีกอย่างของเธอก็คือการหักเหแสงครับ ซึ่งเหมือนกับเลนส์นั่นเองแหละครับ คนต่อมานะครับ เขามีชื่อว่าเซโรฮันตะ อัตลักษณ์คือเทปนั่นเองแหละครับ เซโรนั้นเขาจะเป็นเด็กผู้ชายที่มีรอยยิ้มอยู่ตลอดเวลานะครับ แถมเขานั้นยังเป็นคนที่เข้าขาแล้วก็ทำงานรวมกับคนอื่นได้ดีที่สุดอีกด้วยนั่นเองล่ะครับ ส่วนอัตลักษณ์ของเขานั้นจะเป็นการยิงเทปออกมาจากข้อศอกทั้งสองข้างของเขานะครับ ซึ่งอัตลักษณ์ของเขานั้นจะสามารถใช้ support แล้วก็มีประโยชน์ต่อการต่อสู้หรือว่าปฏิบัติภารกิจกับเพื่อนๆอย่างมากเลยทีเดียวล่ะครับ คนต่อมานะครับเขามีชื่อว่าซาโตริคิโดะนะครับ อัตลักษณ์ก็คือน้ำตาลเพิ่มพลังนั่นเองนะครับ ซึ่งซาโต้นั้นเขาก็เป็นเด็กหนุ่มอีกหนึ่งคนนะครับ ที่มีรูปร่างที่ตัวโตสูงใหญ่นะครับ ตอนแรกที่ผมได้เจอซาโต้เนี่ยนะ ผมคิดว่าเป็นนักมวยปล้ำซะอีกนะครับ แถมเขานั้นยังมีความสามารถในการทำอาหารอีกด้วยนะครับ โดยเฉพาะกับของหวานเนี่ยยิ่งจำเป็นสำหรับเขาเลยครับ เพราะว่าอัตลักษณ์ของเขานั้นก็คือ การกินน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายนั่นเองแหละครับ ซึ่งถ้าเขานั้นได้กินน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายแล้วก็ร่างกายของเขานั้นจะมีพละกำลังเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนั่นเองแหละครับ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเขานั้นใช้ความสามารถนี้มากจนเกินไปแล้วก็จะทำให้กล้ามเนื้อสมองของเขานั้นอ่อนเพลียและจะทำให้เขานั้นอยากจะนอนพักอยู่ตลอดเวลาครับ เอาล่ะ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับวันนี้ผม F F ขอลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย